Holy moly, moly, moly. Holy moly, moly, moly.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ในช่องของต้นยูสคาทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่เดิมครับเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพสุดซอยขวามือต้นยูสคารถยนต์มือ 2 คุณภาพเกรด A วันนี้ผมมีรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้นะครับเป็นตัว Hiace หรือตัวหลังคาเตี้ย หรือว่าเรียกกันว่าเจ้าโม่งเล็กนั่นเองนะครับวันนี้มีมารีวิว 1 คันเพิ่งได้มาล่าสุดเลยนะครับแล้วก็สภาพนี้สมบูรณ์มากพร้อมใช้งานเลย สีขาวที่อยู่ตรงหน้าผมนี่เองนะครับเป็น Toyota Hiace นะครับ 3.0 GL 2016 นะครับสีขาวนี่ครับ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารแจ้งให้ทราบว่าตอนนี้มีเข้ามาใหม่ 1 คันนะครับรุ่นนี้เข้ามาไวติดจองไวมากๆนะครับลูกค้าหากันเยอะมากสำหรับตัวหลังคาเตี้ยบางท่านก็เอาไปวิ่งรับส่งนักเรียนนะครับบางท่านก็เอาไปเป็นรถ ambulance นะครับคันนี้สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับเบาะ3แถว9ที่นั่งภายในได้เบาะหนังรายละเอียดของคันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างน่าสนใจขนาดไหนไปดูรีวิวกันเลยครับนี่ฮะด้านหน้าของเขานะครับก็มาพร้อมกระจังหน้านะครับเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้มีโลโก้โตโยต้าเป็นโครเมียมแล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับเป็นสีขาวนี่ครับหูของเขานะจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นตัวหลังคาเตี้ยนะฮะหรือที่เราเรียกว่าเจ้า Hiace นั่นเองนะครับ 3.0 GL นะครับคันนี้เป็นรุ่น 3.0 GL นะครับผมสีขาว นี่ครับและที่สำคัญนะครับคันนี้ได้ยางปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลย ลูกค้าซื้อไปคือไม่ต้องไปเปลี่ยนยางนะครับได้ยางใหม่คือปี 2022 ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับส่วนซีรีส์ยางก็ 205/70 R15 คันนี้เป็นล้อ แม็กฝาครอบนะฮะก็ standard เดิมๆของเขาเลยนะครับรถตู้ตัว Hiace ก็จะไม่มีล้อแม็กมาให้นะครับก็จะเป็นล้อฝาครอบแบบนี้นะครับบางท่านก็ไปใส่ล้อแม็กเพิ่มเติมแล้วแต่การชอบนะครับผมรายละเอียดโครงสร้างเดิมๆครับนี่ครับรอบคันเดิมๆเลยให้ดูด้านข้างกันบ้างนะ ด้านข้างบริเวณด้านขวานะครับนี่ครับด้านข้างบริเวณฝั่งคนขับนะฮะ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับเครื่องตีลังกาผิดกฎหมายมาอย่างแน่นอนนะครับโครงสร้างเดิมๆแหละที่สำคัญเป็นรุ่นที่หายากนะครับ 3.0 GL เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะเกียร์ธรรมดา 5 สปีดเป็นรุ่น GL นะครับคันนี้ นี่ครับเป็นตัว GL เลย นี่ครับล้อยางใหม่ๆเลยนะฮะปี 2022 นะครับทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ นี่ครับ เหลี่ยมสันตัวเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะฮะขอบคิ้วต่างๆสมบูรณ์นะฮะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ กระจกเดิมๆเลยนะฮะนี่ครับโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับ สวยงาม ให้ดูรอบคันกันก่อนเลยนะครับ คันนี้ตัวเสารับสัญญาณก็จะเป็นเสาที่อยู่แบบนี้นะครับก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับแบบนี้ นี่ครับตรงนี้นะฮะ กระจกนะฮะหูสีขาวนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับนี่ครับ สวยงาม ด้านหน้านะฮะไฟนะครับไม่มีแตกนะครับ เดิมๆเลยนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะ ให้ดูรอบคันกันก่อนก่อนจะเข้าไปดูภายในนะครับนี่ครับ กระจกด้านหน้าตัวไฟด้านหน้านะครับไม่มีแตกนะครับซ้ายขวาใสๆเลยนะครับ กระจกซ้ายขวานะครับไม่มีรอยขูดนะครับก็เดิมๆเลยนะฮะ ล้อนะครับยางปี 2022 4 เส้นเลยนะครับนี่ครับ ด้านนี้จะเป็นบริเวณด้านซ้ายนะครับฝั่งประตูนะฮะนี่ครับ นี่เลยนะฮะ ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยสำหรับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ Toyota Hiace 3.0 GL นะครับเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ5 สปีดหรือเกียร์ธรรมดานะครับรุ่นเกียร์ธรรมดา นี่ครับด้านท้ายก็มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้2ตำแหน่งซ้ายขวานะฮะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนี่ครับ ซ้ายขวามีเซ็นเซอร์นะครับเป็นรุ่น GL นะครับคันนี้ นี่เลยนะฮะเป็นรุ่น GL นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะ Toyota Hiace นะครับนี่ครับ โลโก้ Toyota อยู่ครบเลยนะฮะด้านขวาก็จะมีโลโก้คำว่า GL อยู่นะครับส่วนไฟท้ายนะฮะซ้ายขวาเดิมๆนะฮะไฟเดิมๆเขาเลย นี่ครับตัวเว้าต่างๆก็สมบูรณ์นะฮะ นี่ครับ ขอบคิ้วหรือตัวเว้าต่างๆสมบูรณ์นะครับ กระจกหลัง เดิมๆนะครับไฟเบรกดวงที่3มีให้ นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนกระจกหลังก็เป็นตัวไล่ฝ้าโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับมีตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้2จุดนะครับซ้ายขวาก็มีตัวเหล็กชักลากให้ด้วยนะครับตรงนี้นี่ครับ นี่ครับ ไฟท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวครับใสกิ๊กเลย นะครับไฟท้ายเดิมๆไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับสวยงาม ใครหารุ่นนี้อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะ Toyota Hiace 3.0 GL ราคา 699,000 บาทนะครับใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เบอร์โทรศัพท์ 095 056 6926 ครับนี่ครับด้านในนะหลังเบาะก็เดิมๆเลยนะฮะสภาพพื้นผิวเบาะก็ เรียบๆสวยๆเลยนะฮะหลังคาก็จะเป็นหลังคาบุหนังนะ มีช่องตัวไฟดาวไลน์นะครับแล้วก็ตัวช่องแอร์นะครับตัวช่องแอร์กับไฟดาวไลน์ทั้งหมด6ช่องนะครับ12รูแอร์นะครับนี่ครับ12นี่ครับ ช่องละ2นะครับนี่ครับ ตัวไฟนะเดิมๆเลยมีไฟดาวไลน์แล้วก็มีช่องแอร์เพดานนะครับ12ห้องนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัว ถุงเครื่องมือต่างๆนะถังดับเพลิงอยู่ครบเลยนะฮะมีลำโพงด้านท้ายให้อีก2ตัวซ้ายขวา นี่ครับซ้ายขวามีลำโพงอีก2ตัวตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนัง3แถวนะครับเบาะหนัง3แถว ตัวเพดานด้านหลังม่านก็ติดมาให้ครบเลยนะฮะมีม่านทุกช่องทุกบานเลยด้านในนะครับนี่ฮะ มีม่านครบหมดนะครับตะเข็บ นะฮะเม็ดอาร์คซีลเดิมโรงงานต่างๆอยู่ครบหมดเลยนี่ฮะ ซีลเดิมๆนะครับนี่ครับ โช้คนะครับ เราเข้าไปดูด้านในคันนี้กันบ้างว่าเป็นอย่างไรนะครับสำหรับตัว Hiace นะได้ยางใหม่ปี 2022 4 เส้นนะลูกค้าซื้อไปคือไม่ต้องไปเปลี่ยนยาง 699,000 บาทใครสนใจ รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับรุ่นนี้มาไวไปไวนะครับ Toyota Hiace นะครับ นี่ครับภายในเบาะ3แถว9ที่นั่งเป็นเบาะหนังนะครับสวยๆเลยนะฮะนี่ครับ เบาะสวยๆใสๆเลยนะครับก็มีพนักพิงด้วยตรงนี้ก็สามารถปลดได้ นะฮะปลดได้นะแล้วก็ตัวเพดานบุหนังนะครับเพดานบุหนังมีไฟนะครับแล้วมีช่องแอร์นะครับ นี่ครับ6คู่12ช่องแอร์ นะครับนี่ครับ6คู่2ช่องแอร์ครบเลย นะไฟดาวไลน์ก็6คู่เหมือนกันนะครับ12ดวงนะครับ นี่ครับเพดานสวยนะครับ ภายในก็สวยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับเบาะ3แถว9ที่นั่งนะครับ ตัวเบาะหน้าก็สามารถพับได้แบบนี้นะครับนี่ครับตัวเบาะนะฮะสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาด นะฮะเบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ นี่ครับสภาพพื้นผิวเบาะสมบูรณ์มากๆเลย นี่ครับใครสนใจคันนี้รีบด่วนเลยนะ เพิ่งเข้ามาล่าสุดเลยนะฮะแล้วก็ตัวม่าน นะครับตัวม่านบังแสงนะครับก็มีครบทุกบานหน้าต่างเลยนะครับนี่ครับ ตัวม่านบังแสงก็มีครบหมดทุกบานหน้าต่างเลยนี่ฮะ สวยๆนะ สำหรับรถตู้นะครับผมใครที่สนใจคันนี้นะครับสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคันนี้เป็น Toyota Hiace นะครับเป็นตัวหลังคาเตี้ยหรือว่าตัวโม่งเล็กเบาะ3แถว9ที่นั่งนะฮะข้างหน้าอีก2ตัวเป็น11ที่นั่งแล้วก็มีเบาะเสริมให้ตัวหนึ่งเป็น12ที่นั่งมีเคาน์เตอร์ให้ครบเลย ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วได้แล้วก็สามารถทำเป็นเบาะเสริมได้นะครับมีให้มาครบเลยแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่ครับคอนโซลด้านหน้านะครับ เกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับมาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าเลย คันนี้เป็นตัว GL เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 นะ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับคอนโซลสวย นี่นะครับผมคอนโซลสวยๆเลยนะฮะเบาะก็เดิมๆเหมือนกันนะฮะด้านหน้าก็เบาะหนังเช่นกัน นะครับนี่ครับเบาะหนังอีก2ตัวแล้วก็มีตัวเบาะเสริมตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ก็สามารถเป็นที่วางของได้นะครับนี่ครับที่วางของที่วางแก้วน้ำต่างๆที่เก็บของได้นะครับเวลาเราต้องการเสริมเบาะก็ยกขึ้นไป นะฮะก็สามารถเสริมได้ นะครับ ก็เป็นทั้งหมด12ตัวนะครับผม12ที่นั่งนะครับแล้วก็ระบบช่องแอร์ด้านบนนะครับก็สามารถควบคุมระบบแอร์ได้นะบนเพดาน นี่ครับด้านในก็สวยงามนะครับ เป็นตัว 3.0 Hiace นะครับเป็นตัว 3.0 GL ปี 2016 คันนี้ราคาอยู่ที่ 699 เดี๋ยวลองไปสตาร์ทรถดูว่าหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้วิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้วสำหรับตัว Toyota Hiace นะครับรถตู้หลังคาเตี้ยหรือตัวโม่งเล็ก นะครับใครต้องการคันนี้ไปใช้งานนะครับก็ไปต่อยอดธุรกิจได้นะฮะวิ่งส่งนักเรียนนะฮะรับส่งพนักงานได้หรือว่าลูกค้าหลายท่านก็ไปถอดเบาะออกแล้วก็ทำเป็นรถ ambulance นะครับผมนี่ฮะ แล้วครับเดี๋ยวข้ามไปบริเวณฝั่งคนขับกันนะฮะไปดูรายละเอียดของตัวหน้าปัดเรือนไมล์กันหน่อยคันนี้นะครับว่าใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้วนะครับ ย้ำนะครับเลขไมล์เดิมๆไม่มีกลับกอนะครับรถใช้งานเดิมๆเลยนะฮะสภาพบริเวณฝั่งคนขับนะฮะก็สวยๆนะนี่ครับบริเวณตรงนี้ขึ้นลงที่มีปัญหาที่พบกันบ่อยมากคือตรงนี้เวลาใช้งานมานานๆนะครับหลายคันที่ดูมาเนี่ยจะเป็นรอยนะครับเป็นรอยนะครับจะเป็นรอยถลอกรอยสีที่มันซีดจางลงไปแต่คันนี้ยังสมบูรณ์อยู่เลยนะฮะสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมฮะ ความดันลมยางสติกเกอร์ต่างๆบอกครบหมดนะครับแล้วก็คันนี้เติมลมยางไนโตรเจนมาด้วยนะฮะบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ในการดูแลรักษารถเพราะว่าตัวค่าลมยางของไนโตรเจนจะเสถียรกว่าลมยางปกตินะครับ นี่ครับสติกเกอร์ต่างๆมันอยู่ครบหมดนะนี่ครับ พวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะครับผมแอร์แบ็กคู่หน้านะครับคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 speed นี่ครับวิทยุ FM นะครับของ JVC นะครับเครื่องเสียงเป็นของ JVC นะครับเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันว่าใช้งานไปกี่กิโลเมตรแล้ว เครื่องติดง่ายนะครับคันนี้เครื่องฟิตเลยนะครับเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆไปที่ 150,000 โล 150,736 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไม่กลับไม่กอนะ ไมล์แท้ๆไมล์เดิมๆไม่กลับไม่กอนะครับผมนี่ฮะ เครื่องก็แน่นๆเลยนะฮะฟังเสียงเครื่องกันก็คือเครื่องนิ่งๆเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วยเปิดห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องเสร็จไปดูกระจังหน้ากันต่อนะครับฝาโปรงหน้ากันต่อด้วยนะฮะดูแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับแป้นคลัตช์ นี่ครับ แป้นคันเร่งนะครับผมนะสภาพใสๆเลย นะครับแป้นเบรกนะครับแป้นคลัตช์อยู่ด้านนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดามีคลัตช์ด้วยนะครับไม่มีสนิมขึ้นนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะฮะไม่มีจมน้ำนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือ นะครับสวยงามกระจกนะครับไฟฟ้าทั้ง2บานนะครับซ้ายขวา แล้วก็ออโต้ฝั่งคนขับ1บาน central lock มีให้ครบเลยนะฮะ นี่ครับแผงประตูแดชบอร์ดก็เดิมๆสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะแผงประตู เดิมๆนะฮะยางใหม่ปี 2022 4 เส้นเลย นะฮะลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินเปลี่ยนยางนะครับสภาพ ยังสวยยังกิ๊กอยู่เลยคันนี้นะครับปี 2016 เลขไมล์ 150,000 ราคา 699,000 Toyota Hiace 3.0 GL เกียร์ธรรมดาสีขาวเบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของโครงสร้างห้องเครื่องกันต่อเลยเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องไว้นะฮะจะขอเปิดห้องเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆหน่อยสำหรับคันนี้นะครับรถตู้ Hiace เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดไปดูรายละเอียดของห้องเครื่องกันก่อนนะฮะไป สตาร์ทเครื่องไว้นะฮะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดของตัวโครงสร้างห้องเครื่องกัน นะครับก็เปิดให้ดูกันสดๆเลยห้องเครื่องของรถตู้ Hiace จะอยู่ด้านล่างนะครับบริเวณใต้เบาะนะครับใต้เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกัน นะครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนนะฮะ นี่ฮะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องสักครู่นะครับไปครับ เอาละครับเปิดห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันแบบชัดๆเลยมาดูโครงสร้างห้องเครื่องเดิมๆกันนี่ครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตรนะครับ Toyota Hiace ฟังเสียงเครื่องกันแบบชัดๆเลยนะฮะเครื่องเดินเรียบเลย ไม่มีสะดุดนะครับผมนี่ครับ เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะครับยังสดยังใสอยู่สำหรับตัวเครื่องนี่ครับน็อตเดิมๆนะครับมาร์คสี QC ต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะตัวเครื่องเดิมๆเลยนะฮะรายละเอียดโครงสร้างก็เดิมๆนะฮะตัวคานก็เดิมๆเลยนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องไม่มีหลวมนะฮะไม่มีควันขาวนะฮะเครื่องไม่มีหลวมไม่มีควันขาวออกจากตัว ที่วัด น้ำมันเครื่องไม่มีเลยนะฮะไม่มีควันขาวออกมาเห็นไหมฮะเดิมๆเลยสวยๆนะครับคันนี้ 699,000 ใครสนใจนะครับ นี่ครับ Toyota Hiace รุ่น 3.0 GL เกียร์ธรรมดา 5 สปีด ปี 2016 คันนี้สวยๆเลย นี่ครับ เดิมๆนะฮะ แบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะฮะตัวคานตัวเพจต่างๆอยู่ครบหมด นี่ครับ เพจต่างๆอยู่ครบหมดเลย นี่ครับสวยงามเดิมๆนะครับ น็อตเนิร์ดอยู่ครบหมดนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คสวยเดิมเม็ดอาร์คสวยเดิมน็อตไม่เคยมีการถอดนะครับ อย่าง mark สี QC ต่างๆอยู่ครบหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่คือเสียงเครื่องยนต์ชัดๆและก็ตัวแผ่นกันความร้อนต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ บริเวณด้านท้ายนะฮะด้านล่างตรงนี้นะฮะตัวซับตัวกันความร้อนต่างๆก็สมบูรณ์นะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตัวน้ำมัน power นะครับผม นี่ฮะสวยๆเลยคานเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวผ้ายางต่างๆก็สมบูรณ์ นะคันนี้เก๊ะใส่ของต่างๆนะครับคันนี้นะฮะอยู่ครบหมดเลยคู่มือนะครับ สำเนารถต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะคู่มือสำเนารถต่างๆอยู่ครบหมด นะครับเครื่องยนต์ดีเซล136แรงม้า นะครับเกียร์ธรรมดา5สปีดนะฮะรถตู้ Hiace หรือตัวหลังคาเตี้ยโม่งเล็กนะครับผมปี 2015.16 นะปี 16 ราคาอยู่ที่ 699,000 เลขไมล์วิ่งไป 150,000 โล สภาพสวยๆ เดิมๆ ยางใหม่ปี 2022 4 เส้นเลยนะครับใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเอาตัวเบาะลงก่อนนะฮะฟึบนี่ครับ จะมีตัวล็อกตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจ สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับรุ่นนี้เข้ามาไม่บ่อยนักนะครับเข้ามาไวติดจองไวนะครับสำหรับตัวรถตู้ Hiace หรือตัวหลังคาเตี้ยม่วงเล็กเครื่อง 3,000 ดีเซลนะฮะเป็นรุ่น 3.0 GL นะครับสภาพก็สวยๆเลยนะฮะนี่ฮะสวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆยางใหม่4เส้นด้วยนะฮะปี 2022 4 เส้นเลยนะเคาน์เตอร์มีให้ครบหมดนะฮะเบาะ3แถว9ที่นั่งเป็นเบาะหนังนะครับภายในก็สมบูรณ์เพดานบุหนังมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพดานก็สวยมีไฟดาวไลน์มีช่องแอร์นะครับแล้วก็เบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังสีออกสีครีมเทาๆหน่อยนะครับสวยงามตัวรถเป็นสีขาวนะครับตัวรถเป็นสีขาว นี่ครับประตูเปิดปิด นี่ฮะ สวยงามนะครับคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับราคา 699,000 ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามมาได้เลย 095-056-6926 เดี๋ยวไปปิดท้ายนะฮะเปิดตัวฝากระโปรงหน้าให้ดูกันนะดูรายละเอียดของตัวหม้อน้ำต่างๆหม้อพักต่างๆนะฮะ เปิดฝาโปรงหน้าให้ดูกันต่อเลยนะครับ นะฮะ ได้ดับเครื่องก่อนนะฮะ โอเค ดีเซลนะครับเครื่องดีเซลนะฮะเครื่อง 3,000 ดีเซล 136 แรงม้านะครับคันนี้ ละครับมาดูฝาโปรงหน้ากันนี่ฮะ รายละเอียดก็เดิมๆเลยเห็นไหมฮะหม้อพักต่างๆยังใสอยู่เลย นะนี่คือหม้อปัดน้ำฝน นะแล้วก็ตัว น้ำยาหล่อเย็นนะครับ ตัวคอมแอร์นะครับผมนี่ครับ น้ำมันเบรกนะครับ หม้อน้ำมันเบรกสวยๆยังใสอยู่เลย นะครับฝากระโปรงก็ไม่เคยมีการถอดนะฮะเดิมๆเลยเห็นไหมฮะ น็อตเดิมๆนะฮะไม่เคยมีการถอดสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนี่ครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานตัวปั๊มโตโยต้าต่างๆอยู่ครบเลยนะฮะตัวนูนโตโยต้าก็อยู่ครบหมด นะครับน็อตซ้ายขวาก็ไม่เคยมีการถอดครับเดิมๆเลย นะครับนี่ครับน็อตซ้ายขวาเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวหม้อเบรกนะครับ ปั๊มเบรกนะครับ น้ำมันเบรกอยู่ครบ นะครับหม้อน้ำน้ำมันน้ำยาหล่อเย็นสติกเกอร์มอกเห็นไหมฮะยังอยู่ครบเลย นะด้านหลังก็พื้นผิวเดิมๆทางด้านหลังนะครับ หม้อปัดน้ำฝนก็เดิมๆนะฮะนี่ครับโครงสร้างเดิมๆนะครับสวยงามคันนี้ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ095 056 6926 ครับ 095 056 6926 วันนี้มาเอารถตู้ Hiace โม่งเล็กมารีวิวกันนะครับใครสนใจคันนี้ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ LINE แอดด้านล่างนะครับทิ้งลิงก์ไลน์มาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถกดเข้าไปคลิกเพิ่มเพื่อนได้เลยสำหรับตัว LINE แอดนะครับ LINE แอดก็จะมีแอดนำหน้าตามด้วย 625 YLULE ลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิกได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์สายตรงเบอร์นี้ได้เลย 095 056 6926 นะครับ Toyota Hiace 3.0 GL ปี 2016 ราคา 699,000 บาทนะครับวิ่งไป 150,000 โล ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย 095 056 6926 สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ